สภาวะธรรมทั้งหลายที่ไม่ชื่อว่าปรามาสะและไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะมี
ข้างหน้าไม่ชื่อเหมือนปฐมบทแต่คราวนี้บอกไม่เป็นอารมณ์ ธรรมที่ไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะก็ต้องโลกุตระจิต8เจตสิก3 6นิพพานแล้วก็พวกนี้ก็ไม่ชื่อว่าปรามาสะอยู่แล้วใช่หรือเปล่า อะไรนะว่าอะไรนะไม่ใช่ ตอบว่าไม่ทราบตอนนี้ดีแล้วจะไปตอบตอนสัมภาษณ์ <laughs> ฮะ อ้าวโยมดูนะไม่ชื่อว่าปรามาสะและไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะธรรมที่ไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะซึ่งเป็นพวกอกุศลนะก็คือโลกุตระจิต8เจตสิก3 6นิพพาน แล้วทีนี้โลกุตระจิต8เจตสิก3 6นิพพานเนี่ยเขาไม่ชื่อว่าปรามาสะอยู่แล้วเพราะไอ้ชื่อปรามาสะคือทิฏฐิใช่ไหม เพราะฉะนั้นองค์ธรรมก็ต้องเป็นโลกุตระจิต8เจตสิก3 6นิพพาน นี่
เราไม่ต้องเอาทิฏฐิมาลบเจตสิก
ก็เดี๋ยวก่อนอาตมาอยากทราบว่าทิฏฐิประกอบไหนประกอบในทิฏฐิต34แล้วในโลกุตระจิต8ทิฏฐิประกอบไหม ไม่ประกอบแล้วจะไปหักทิฏฐิออกได้ยังไงมันเมื่อมันไม่มีอยู่แล้วใช่หรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่ง เราจะเห็นว่าสองบทเนี่ยเขาก็ปฏิเสธธรรมที่ว่าชื่อว่าแต่ตรงนี้ไม่ต้องไปหักออกเพราะเขาไม่มีทิฏฐิอยู่แล้วแต่ข้างบนหักออกเพราะว่า ในโลกิยจิต81ทิฏฐิมันประกอบอยู่ด้วยจึงต้องเว้นเขาออกไปแต่ข้างล่างเนี่ยจะไปหักออกทำไมล่ะเพราะทิฏฐิเขาไม่ประกอบใช่หรือเปล่า ทีนี้อะไรเป็นทุกขวิมุตติก็ดูโนปรามาสาทั้งสองบท แสดงว่าปรามาสาธรรมาหรือตัวทิฏฐินะเข้าในบททั้งสองไม่ได้ใช่หรือเปล่าทิฏฐิก็เป็นทุกขวิมุตติ ต่อไปทุกกะที่สอง โนปรามาสะปรามาสะสัมมยุตตะทุกกะ ปฐมบทโนปรามาสาธรรมาปรามาสะสัมมยุตตาปิแปลว่าอะไรสภาวะธรรมทั้งหลายที่ไม่ชื่อว่าปรามา และ แต่ประกอบด้วยปรามาสะมีไม่ชื่อแต่ประกอบกับปรามาสะได้ อ้าวเรามาดูจิตก่อนจิตที่ประกอบกับปรามาสะหรือประกอบกับทิฏฐิก็นี่ ทิฏฐิคตะสัมมยุตตจิตสี่เจตสิกเท่าไหร่ ในทิฏฐิ34เนี่ยเจตสิกรวมทั้งหมดเท่าไหร่21ไม่มีมานะประกอบใช่ไหมถ้าโลภะทั้ง8จะ22แต่เฉพาะทิฏฐิ34ในเจตสิกจะ21ทีนี้ใน21เนี่ยมีทิฏฐิอยู่ด้วย แต่ในที่นี้เขากำลังพูดถึงธรรมที่ประกอบกับ เราแต่ตัวมันไม่ชื่อว่าปรามาสะก็เท่ากับว่ายกทิฏฐิขึ้นมาเป็นประธานนั่นเองไอตัวที่เกิดร่วมเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ทิฏฐิคตะ34กับเจตสิก20เว้นทิฏฐิใช่หรือเปล่า เนี่ย ว่าไงโยมทำหน้างงๆอ้าว เนี่ยเพราะเขาบอกแล้วว่าไม่ชื่อเพราะฉะนั้นจะเอาทิฏฐิไปอยู่ในนั้นไม่ได้หรอกใช่หรือเปล่า เนี่ย เป็นไงโยมอาตมาเห็นสีหน้าโยมเนี่ย ขนาดโยมใส่แว่นดำเนี่ยอาตมายังรู้เลยว่า อาตมายังมองเห็นแววตาโยมเลยว่าโยมเนี่ยกำลังกังวลใจอย่างยิ่ง ก็โอ้โหไอ้ความไม่เข้า ถูกแต่ใน21มันมีธรรมที่ชื่อว่าปรามาสะหรือทิฏฐิอยู่ใช่ไหม แล้วข้างหน้าเขาบอกไม่ชื่อ ก็ต้องเว้นออกสิถูกไหม
เว้นเฉยๆเนี่ยเหรอฮะดื้อๆเนี่ยเหรอ
อ้าว ไม่ได้ก็ข้างหน้าเขาบอกเลยเขาบอกไม่ชื่อว่าปรามาสะ
เอาเจตสิกออกหนึ่งอย่างนี้
ต้องเอาออกสิก็โยมดูคำแปลเขาบอกว่าธรรมที่ไม่ชื่อว่าปรามาสะปรามาสะคือตัวทิฏฐิใช่ไหม แต่ประกอบกับปรามาสะได้ ทีนี้ไอ้ธรรมที่ประกอบกับปรามาสะเนี่ยคือจิต4ดวงทิฏฐิกถา34แล้วในนี้มีเจตสิกทั้งหมด21แล้วใน21เนี่ยมันมีทิฏฐิหรือปรามาสะอยู่แต่ข้างหน้าเขาบอกว่าไม่ชื่อว่าปรามาสะก็ต้องเว้นเขาออกสิ ก็ต้องเหลือ20สิถูกไหม ไม่ใช่เว้นดื้อๆนะ มันมีเหตุผลที่จะต้องเว้น ไม่ใช่ไปเว้นโดยที่ ไม่มีเหตุผลใดๆไม่ใช่งั้นนะ ต่อไปทุติยบทโนปรามาสาธรรมาปรามาสะวิปยุตตาปิแปลว่าอะไร
สภาวะธรรมทั้งหลายที่ไม่ชื่อว่าปรามาสะและไม่ประกอบด้วยปรามาสะมีอยู่
สภาวะธรรมหลายที่ไม่ชื่อว่าปรามาสะขึ้นต้นก็เหมือนปฐมบทอย่างเงี้ยแสดงว่าทิฏฐิเอามาเกี่ยวไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยใช่หรือเปล่า แล้วบอกว่าและไม่ประกอบด้วยปรามาสะ อ้าวเรามาดูซิว่าธรรมที่ไม่ประกอบด้วยปรามาสะเนี่ยดูจิตเนี่ย เราเห็นว่าไล่ตั้งแต่ทิฏฐิวิปสี่ลงมาถึงล่างสุดเลยใช่ไหมอ้าวมีอะไรบ้าง ทิฏฐิคตะวิปยุตสี่
โทสะ
โทสะสอง โมหะสองแล้วก็กุศลจิต21วิปากจิต36กิริยาจิต ทีนี้มาดูเจตสิกในจิตเหล่านี้ตั้งแต่ทิฏฐิวิปสี่ลงมาถึงล่างสุดเนี่ยคือเจตสิกเท่าไหร่ อะไรถึง52เหรอ
51ทิฏฐิไม่มา
ทิฏฐิตั้งแต่ทิฏฐิวิปสี่เนี่ยเขาไม่มีทิฏฐิเจตสิกเข้าไปประกอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในจิตเหล่านี้เจตสิกเท่าไหร่ เจตสิก51เจตสิก51เนี่ยที่จริงเราไม่ต้องไปบอกเว้นทิฏฐิหรอกเพราะทิฏฐิเขาไม่ประกอบอยู่แล้วในจิตเหล่านี้ แต่บางทีหนังสือก็ไปทำให้งงไปบอกเว้น ใช่หรือเปล่าแล้วทีนี้บางทีการไปบอกเว้นเนี่ยคนเข้าใจว่าเอ๊ะจริงๆมันประกอบได้แต่เว้นออกไป จริงๆเขาไม่ประกอบอยู่แล้วใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอาตมาเนี่ยจะไม่บอกเว้นให้งงหรอก คือเขาไม่มีอยู่แล้ว เพราะไล่มาตั้งแต่ทิฏฐิวิปสี่มาถึงล่างสุดเนี่ยทิฏฐิเจตสิกไม่ประกอบอยู่แล้วนะ แล้วทีนี้อะไรอีกรูป28นิพพาน นี่ อ้าวแล้วทีนี้อะไรเป็นทุกขวิมุตติ โนปรามาสาทั้งสองบทก็แสดงว่าไอ้ตัวปรามาสาธรรมาทิฏฐินั่นเองเป็นทุกขวิมุตติใช่หรือเปล่าเพราะเขาปฏิเสธปรามาสาทั้งสองบท อ้าวโยมจิราธรสงสัยอะไร
เจอแล้วค่ะที่วัด
ฮะ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ตรงที่กำลังพูดนี้เปล่า
เขาเขียนว่าตรงนี้ประกอบด้วยทิฏฐิแล้วตรงนี้เขียนว่าเว้น แล้วก็ แล้วทิฏฐิก็หายหมดเลยสิคะ
หมายมันตรงกับตรงนี้เลยหรือเปล่า
เรื่องปรมาสะ
ของพุทธะใช่ไหมของพุทธะหรือของอภิธรรม ของ
ที่ดูวันที่พระอาจารย์
ก็นั่นแหละถูกแล้วแต่ถามว่าอยู่ในหมวดพุทธะหรืออภิธรรมมัทุกกมณิกาที่โยมเปิดดูอ่ะ ก็ใช่โคจกะนะมันใช่อยู่แล้วแต่มันเป็นส่วนของอภิธรรมมัทุกกมณิกาหรือพุทธมัตตัญญุภา อภิธรรมมัทุกะ แล้วโยมสงสัยอะไร
ใส่หน้านี้ค่ะ
สงสัยว่าไง
ทิฏฐิตรงนี้มีสี่ดวงนะคะแล้วตรงนี้เขาก็มาเขียนเว้นทิฏฐิแล้วก็ไม่มีทิฏฐิให้ประกอบเลยสิคะ ตรงนี้เขาเขียนว่าทิฏฐิสี่ดวงแล้วตรงนี้เว้นทิฏฐิ แล้วทิฏฐิ
แล้วบาลีตรงนี้ว่าไงอ่ะ
โยมดูตรงนี้โยมก็งงยังไม่ได้อ่าน
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยพูดทีหลังนะเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะ แสดงว่าโยมยังทำความเข้าใจไม่ถูกต้อง ที่เขาแสดงไว้นะไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันมีอะไรแฝงอยู่โยมยังไม่รู้นะดูตรงนี้ก่อน ทุกกะที่สามปรามัฏฐาธรรมาปรามาสะสัมปยุตตาปิแปลว่าอะไร
สภาวะธรรมทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ
และประกอบด้วย
ปรามาสะมีอยู่
ธรรมที่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ ก็คือโลกิยจิต81เจตสิก52รูป8ใช่ไหม แต่ประเด็นหลังบอกว่าต้องประกอบกับปรามาสะได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่โลกิยธรรมทั้งหมดแล้วมันจะเหลือจิตแค่กี่ดวง
สี่ดวง
ทิฏฐิ34เจตสิกเท่าไหร่ เจตสิกจะเท่าไหร่ เจตสิกต้อง20เว้นทิฏฐิเพราะอะไร เพราะทิฏฐิมันประกอบกับทิฏฐิได้ไหมเนื่องจากมันมีตัวเดียวไม่ได้ใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เจตสิกต้อง20เว้นทิฏฐิ นี่ แล้วมีอะไรเป็นองค์ธรรมตรงนี้ได้อีกไหม ไม่ได้มีแค่นี้ ที่คตะสัมปยุตติ4เจตสิก20เว้นทิฏฐิต่อไปทุติยบทปรามัฏฐาธรรมาปรามาสาวิปยุตตาปิแปลว่าอะไร ธรรมที่เป็นอารมณ์ของปรามาสะคือโลกิยะจิต81เจตสิก52รูป8แต่คราวนี้เอาไม่ประกอบเพราะฉะนั้นได้แก่โลกิยะที่เหลืออ้าวได้แก่จิตกี่ดวง ก็มีทิฏฐิวิปสี โทสะ2โมหะ2แล้วก็โลกิยะกุศลจิต17โลกีวิ32กริยาจิต20เจตสิกเท่าไหร่ เจตสิกเท่าไหร่ เจตสิก51อะไรหายไปหนึ่งดวง ทิฏฐิเจตสิก51เพราะว่าในจิตเหล่านี้ทิฏฐิไม่ประกอบอยู่แล้วแล้วก็ รูป28บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทิฏฐิก็ไม่ประกอบกับทิฏฐิ มันน่าเป็นองค์ธรรมตรงนี้ได้ใช่หรือเปล่า แต่เคยอ่านคำอธิบายไหมตอนที่เรียนอาสวะโคจกะนะ ถ้าเราจะตั้งคำถามว่าธรรมที่ประกอบด้วยทิฏฐิ คืออะไร และธรรมที่ไม่ประกอบด้วยทิฏฐิคืออะไรเนี่ยทิฏฐิจะไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ไหม จะอยู่ในฝ่ายที่ประกอบได้ไหม ไม่ได้เพราะมันมีตัวเดียวและอยู่ในฝ่ายที่ไม่ประกอบได้ไหม ทำไมจึงไม่ได้ เพราะทิฏฐิก็ไม่ประกอบด้วยทิฏฐิเอ๊ะมันน่าจะได้แต่ทำไมจึงไม่ได้ ถ้าโยมอ่านคำอธิบายที่อรรถกถาที่อธิบายไว้ในท้าย ปรามาสโคจกะของอภิธรรมมัทุกกรรมิกา เขาบอกว่าทิฏฐิเนี่ยจะอยู่ในฐานะทั้งสองคือว่า ประกอบหรือไม่ประกอบไม่ได้ก็เหมือนกับว่าเรายกสมมุติว่า โยมคนใดคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในที่นี้ ถามว่าเพื่อนที่นั่งอยู่ที่นี้เป็นผู้ชายกี่คนเป็นผู้หญิงกี่คนถามว่าจะนับตัวเองด้วยไหมสมมติว่าคุณชัยยุทธเนี่ยเป็นผู้ชาย ถามว่ามีผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนเนี่ยจะนับตัวคุณชัยยุทธด้วยไหมเช่นคุณชัยยุทธจะไปอยู่ฝ่ายผู้ชายก็นับรวมคุณชัยยุทธไปด้วยเนี่ยได้ไหม ได้ไม่ได้ ไม่ได้เพราะยกตัวเองขึ้นเป็นประธานแล้วหาตัวที่ประกอบก็ไม่ประกอบจึงต้องไม่เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นทิฏฐิเป็นองค์ธรรมในวัตถุดิยบทได้ไหม ได้ไม่ได้ ตอบให้เต็มปากเต็มคำหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็ต้องเป็น ทุกขวิมุตติใช่หรือเปล่า เนี่ย แล้วในหนังสือเขาแสดงเป็นทุกขวิมุตติป่ะ
ไปนี่ไงเป็น
ก็ต้องเป็นนี่ก็ถูกแล้ว เป็นองค์ธรรมหรือเป็นทุกขวิมุตติทิฏฐิอ่ะ
เป็นทุกขวิมุตติ
เป็นทุกขตรงนี้อะไรบ้างเป็นทุกขวิมุตติ
อปรา
ปรามัฏฐาทั้งสองบทก็ต้องตัวอปรามัฏฐาแล้วก็ตัวทิฏฐิด้วยใช่หรือเปล่า โลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพานแล้วก็เพราะทิฏฐิจะอยู่ในฝ่ายที่ว่าประกอบไม่ได้หรือไม่ประกอบก็ไม่ได้เพราะเรายกตัวเขาเป็นประธานเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มทิฏฐิไปด้วยตรงนี้ก็ต้องโลกุตระจิต8หรืออปรามัฏฐานั่นแหละเจตสิก36นิพพาน แล้วก็ทิฏฐิ เป็นทุกขวิมุตติ เนี่ย มาทุกกะที่สี่ปรามัตถะปรามาสะทุกะปฐมบทปรามัตถาธรรมาปรามาสาปิแปลว่าอะไร
ภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของปรามาสะและชื่อว่าปรามาสะ
เราจะเห็นว่าไอ้ข้างหน้าจะอะไรก็ช่างแต่ข้างหลังบอกว่าและชื่อว่าปรามาสะเนี่ย ยังไงก็ต้องทิฏฐิตัวเดียวแล้วเพราะธรรมที่ชื่อว่าปรามาสะมันก็มีทิฏฐิตัวเดียวแหละใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นองค์ธรรมตัวนี้ก็ต้องทิฏฐิ นะ แล้วก็ทิฏฐิเนี่ยก็ไปอารมณ์ให้กับปรามาสะ ก็คือทิฏฐิไปอารมณ์ให้กับทิฏฐิด้วยนะ ทีนี้มาทุติยบทปรามัฏฐาธรรมาโนปรามาสาปิแปลว่าอะไรสภาวะธรรมทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของปรามาสะแต่ไม่ชื่อว่าปรามาสะมีอยู่ ก็ได้แก่โลกิยธรรมที่เหลือที่ตัดปรามาสะออกไปใช่หรือเปล่า โลกิยธรรมทั้งหมดเนี่ยแต่ไปตัดปรามาสะออกไปเหลือโลกิยจิต81เจสิก51เว้นทิฏฐิ แล้วก็รูป28อะไรเป็นทุกขวิมุตติ ก็ตัวอปรามัฏฐาคือโลกุตระจิต8เจสิก36แล้วก็นิพพาน <coughs> มีใครสงสัยองค์ธรรมที่แสดงออกมาแล้วว่า สงสัยจะไม่ถูกต้องหรือว่ามันถูกก็จริงแต่ไม่เข้าใจว่ามันเป็นองค์ธรรมแบบนี้ได้ยังไงมีไหม นะ ทีนี้จำแนกก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวอาตมาจะมีคำถามบางอย่างจะลองถามดูนะเนี่ยที่เรียนเนี่ย แต่มาจำแนกให้เรียบร้อยก่อน มาดูทุกกาที่1โลกิยจิต81เจตสิก51เว้นทิฏฐิรูป28ได้กี่ขันธ์5ขันธ์อายตนะ12ธาตุสัจจะ โลกิยจิต81เจตสิก50เว้นโลภะรูป28เป็นทุกขสัจโลภะเจตสิกเป็นสมุทัยสัจ ส่วน8 36นิพพานไปค้นหาคำตอบมันเอง ต่อไปทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิต4เจตสิก20เว้นทิฏฐิได้กี่ขันธ์4ขันธ์อายตนะ2ธาตุสัจจะ2 2คือทิฏฐิคตะสัมปยุตติ4เจตสิก19เว้นโลภะเป็นทุกขสัจโลภะเจตสิกเป็นสมุทัยสัจ ต่อไปทุติยบททิฏฐิคตาวิป4โทสะ2โมหะ2กุศล21วิปากจิต36กริยาจิต20เจตสิก51รูป28นิพพานได้กี่ขันธ์
5 ขันธ์
5ขันธ์นิพพานเป็นขันธวิมุตติอายตนะ12ธาตุสัจจะครบ4ไหม ครบ4เลยเพราะเจตสิก51นั้นไม่มีทิฏฐิแต่โลภะมีไหม
มี
เพราะฉะนั้นทุกขสัจมีสมุทัยสัจมีนิโรธสัจมีมรรคสัจมีครบ4เลยแล้วก็29 37เป็นสัจจวิมุตติ ต่อไป ทิฏฐิ34เจตสิก20เว้นทิฏฐิเหมือนข้างบน ต่อไปทุติยบททิฏฐิวิป4โทสะ2โมหะ2โลกิยะกุศลจิต17โลกิยะวิปากจิต32กิริยาจิต20เจตสิก51รูป28ได้กี่ขันธ์5ขันธ์อายตนะ12ธาตุ สัจจะ ตรงนี้เป็นโลกิยะล้วนๆนะแต่ตรงนี้ยังมีโลกุตปนใช่หรือเปล่าแต่นี้เป็นโลกิยะล้วนๆแล้วในเจตสิก51มีโลภะอยู่ด้วยใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้น องค์ธรรมทั้งหมดเนี่ยพอมาถึงเจตสิกแล้วต้องเอา50เว้นโลภะแล้วก็ไปบวกรูป28เป็นทุกขสัจแล้วโลภะที่เว้นเมื่อกี้ก็เป็นสมุทัยสัจเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ทุกขสัจกับสมุทัยสัจ ทีนี้ทิฏฐิตัวเดียวเนี่ยจะจำแนกกันถูกไหม ได้กี่ขันธ์สังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุแล้วทิฏฐิ ก็เป็นทุกขสัจได้อย่างเดียว ทีนี้โลกิยจิต81เจตสิก51เว้นทิฏฐิรูป28ก็เหมือนกับตรงนี้ ไปทบทวนไปท่องกันให้ดีพวกนี้ ทีนี้อาตมาจะลองถามดูนะ ถ้าใครจำ อภิธรรมทุกกะมาริกาที่พระองค์แสดงไว้ได้ ก็จะต้องตอบคำถามต่อไปนี้ได้ อ้าว ดูมาทุกกะที่6ของคันธะโคจกะเนี่ยคันธานิยะคันธาทุกกะเนี่ยอยากจะทราบว่า ปฐมบทเนี่ย พระอรรถกถาจารย์ท่านเอาส่วนไหน ของอภิธรรมทุกกะมาริกา ที่พระองค์แสดงไว้มารวมกัน เฉพาะปฐมบทเนี่ยอย่างคันธนิยาเนี่ยมาจาก ปฐมบทของคันธนิยทุกะ แล้วคันธาปิเนี่ยมาจากปฐมบทของคันธทุกะ โดยเอาคันธนิยาเป็นมูละเป็นบทตั้งแล้วคันถาเนี่ยเป็นมูลีรวมกันเป็นคันธนิยาธรรมาคันถาปิ แล้วทีนี้ทุติยบทเนี่ย เมื่อได้ปฐมบทแล้วอาตมาบอกว่ากรณีที่เป็นมูละมูลีเนี่ยถ้าได้ปฐมบททุติยบทควรจะได้ด้วยเพราะข้างหน้าจะเหมือนกันเลย คันธนิยาธรรมาเหมือนกันแล้วก็ ไอตัวหลังเนี่ยให้ตรงข้ามกับตัวบนชื่อว่าคันถะก็ต้องไม่ชื่อว่าคันถะเป็นโนคันถาปิไปจะเป็นงี้เสมอมูละมูลี ทีนี้ถามว่าไอโนคันถาปิเนี่ยมาจากไหน ทุติยบทของคันถาทุกะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น นะ บางทีเขาจะมีในพุทธะเนี่ยเขาจะมีการตั้งคำถามแบบนี้ ที่อาตมาเคยบอกว่าในพุทธะมันจะมีข้อสอบ3อย่าง3แบบ นะ คือหมวดใดหมวดหนึ่งใน10หมวดเนี่ยเขาจะถามว่ามีทุกกะกี่ประเภทให้แสดงมา เช่นเหตุข้อชกะของพุทธะเนี่ยมี9แล้วก็ตอบไปสิ1 ถึง 9บางทีก็ยกบาลีขึ้นมาแล้วให้แสดงให้แปลแล้วแสดงองค์ธรรมกขคงจ บางทีเนี่ยเขาจะถามว่าถ้ายกเอา ปฐมบท ของคันธนิยทุกะเป็นมูละ ปฐมบทของคันธทุกะเป็นมูลี แล้ว จงแปลบาลีในปฐมบททุติยบทมาก็ต้องออกมาอย่างนี้แหละใช่หรือเปล่าเนี่ยปฐมบทก็จะได้อย่างนี้แล้วทุติยบทก็จะได้อย่างนี้เนี่ย แล้วเวลาตอบเนี่ยโยมไม่ใช่ตอบปฐมบทอย่างเดียวนะต้องทุติยบทด้วย ถ้าโยมตอบเพราะปฐมบทอย่างเดียวโยมก็ได้คะแนนแค่ตรงนั้น ไอ้ตรงที่ไม่ตอบก็เสียคะแนนไปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละเป็นไงโยมหนักใจอีกแล้ว ใช่ป่ะ
คือพรุ่งนี้นะอยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างแล้ว
ถูก
ลายลักษณ์อักษร
เดี๋ยวอาตมาจะพูด อาตมาเนี่ยจะมีนิสัยแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือ ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่จะไป บอกหรือเก่งข้อสอบอาตมาก็จะเงียบไว้แม้โยมอยากจะรู้ใจแทบขาดอะไรก็ตาม เดี๋ยวไอ้ตรงนี้อาตมาจะต้องพูดอยู่แล้วแต่มันยังไม่ถึงเวลา เพราะอาตมาจะพูดไปไล่ไปตามลำดับจนกระทั่งจบสุตตันติกะและอาตมาจึงค่อยมาทบทวน แล้วไอ้พวกนี้เดี๋ยวอาตมาจะอธิบาย เขียนตัวอย่างให้ดูบนกระดานเลยว่ามันออกมาอย่างนี้อย่างนี้ได้เพราะอะไรเพราะฉะนั้นโยมไม่ต้องใจร้อนไป
เดี๋ยวอาจารย์ไปอธิบายใกล้ๆโยมก็ไม่รู้เรื่อง
เอ้า ถ้าอธิบายตอนนี้เดี๋ยวโยมจะลืมเพราะอีกนานกว่าจะสอบ ใช่หรือเปล่า
คือเรียนแบบเข้าใจนะ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนั้นก็เข้าใจ นะ บางทีข้อสอบเขาออกแบบนี้ก็มีนะแล้วจริงๆตัวอย่างในปัญหาเฉลยเขาก็มีอยู่ อาตมาจึงบอกว่า